ไปดูเรื่องของ บ้านออมทอง แชร์มาอีกแล้ว
ค่ะ
แชร์ออมทอง
อันนี้เขาตามจับอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ การลงเงินลงขันกันไปแล้วก็มีกำไรว่ากันไปนะครับแต่ว่าดูจากกำไรตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยก็เช่นเคยฮะอย่างที่ผมบอกประจำแรกๆก็ได้ดีหลังๆไม่ได้นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนภูธรจังหวัดอุทัยธานีไปจับกลุ่มหญิงอ๊อด เท้าแชร์ทองบ้านออมทองขณะที่ไปแฝงตัวเป็นแม่ค้าอยู่ที่ตลาดแม่สอดครับหลังจากได้รับการประกันตัวในชั้นศาลแต่ว่าเธอกลับหลบหนีไปฮะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนคุมตัวนางกฎชกรศาสตร์อนงนะครับหรือว่าหญิงอ๊อด เป็นชาวจังหวัดชัยนาท เธอเป็นเท้าแชร์บ้านออมทองครับ ก็คุมตัวไปยังสถานีตำรวจภูธรหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีผู้เสียหายหลงเชื่อแล้วก็ตกลงเข้าไปร่วมเล่นแชร์ออมทองกับเขา เพราะเห็นว่าโปรโมชั่นขายทองของเขาเนี่ยโอ้โหราคาดีฮะ
ค่ะ
ตกลงเล่นเพราะว่าที่นี่เนี่ยขายถูกกว่าร้านอื่นๆทั่วไป ขายทองในราคาบาทละ 19,900 บาท
ไม่ถึง 20,000
ไม่ถึง
ทองตอนนี้ 23,000 24,000
ตอนนี้ทองเท่าไหร่ล่ะ ใช่ ซื้อแค่ 19,000 ฮะ
อ้าวก็ได้กำไรเลยดีครับ
ใช่ได้กำไรเลยทันทีฮะมาซื้อที่นี่ซื้อกับหญิงอ๊อด 19,000 ครับเท่ากับว่าถ้าซื้อ 19,000 กับราคาทองณปัจจุบันเนี่ย 23,000 24,000 เนี่ย ก็ได้กำไร 4,000 ละ นะฮะคนก็หลงเชื่อครับ ก็เข้าไปร่วมลงทุนเป็นจำนวนมากแล้วก็เช่นเคยฮะช่วงแรกเนี่ย จ่ายเงินปกติ ได้กำไรเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นตามที่คุยตามที่บอกตามที่ตกลงแต่ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาสุดท้ายก็ไม่ได้จ่ายตามกำหนดครับเริ่มไม่รับโทรศัพท์ละจนผู้เสียหายรู้สึกผิดสังเกตก็รวมตัวกันแล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับต่อมานางกฎชกรได้ประกันตัวในชั้นศาลครับ คือถูกจับกุมเรียบร้อยดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายเธอได้ประกันตัวออกมา แต่ระหว่างที่ประกันตัวเธอกลับหลบหนีไปฮะ จนเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเนี่ยไปสืบทราบว่าเธอไปแฝงตัวเป็นแม่ค้าอยู่ไปขายของอยู่ที่ตลาดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเจ้าหน้าที่ไปเนี่ยก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่มในที่สุดครับ
เช็คประวัติอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ที่ผู้ต้องหาเนี่ยถูกจับกุมในครั้งแรกนะครับผู้ต้องหาเนี่ยปิดเบอร์โทรศัพท์ที่เคยให้ไว้กับทางสายกับพนักงานสอบสวนเนี่ยตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภา หลบหนีไปตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภานะฮะ ไม่สามารถติดต่อได้ แล้วก็หลบหนีจากบ้านพักนะฮะ โดยที่ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยส่งหมายเรียกไปที่ภูมิลำเนาผู้ต้องหาผู้ต้องหาก็แจ้ง ญาติที่อยู่ที่บ้านเนี่ยแจ้งว่าผู้ต้องหาเนี่ยได้ขนข้าวของหนีไปแล้วไม่สามารถติดตามตัวได้นะฮะนี่หลังจากที่ได้หมายจับเนี่ยก็มีการประสานข้อมูลนะฮะจนได้ความว่าผู้ต้องหาเองเนี่ย หลบหนีไปอยู่ที่อำเภอแม่สอดนะครับซึ่งใกล้ชายแดนธรรมชาติ
สุดท้ายไปกบดานแล้วก็ถูกจับจนได้นะฮะที่บอกคุณผู้ชมว่า 23,000 24,000 เนี่ยคือตอนนั้นที่เขาอยู่ในวงแชร์กันอะ
ช่วงเดือนเมษา
ราคาก่อนหน้านั้นฮะก่อนหน้านั้นเมษานี่คือเริ่มไม่จ่ายแล้วเริ่มมีปัญหาแล้วแต่เขาก่อนหน้านั้นมาสักพักหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นวันนี้นี่โอ้โหแล้วถ้าเขาขายราคา 19,000 นะกับราคาทองวันนี้ 27,000 28,000 นี่โอ้โห ไม่รู้กำไรเท่าไหร่เลย
อืม
แล้วจะมีคนหลงเชื่ออีกเท่าไหร่นะฮะ
ครับ
แต่ต้องเตือนว่ามันไม่มีจริงหรอกครับ ใครจะเอาทอง 20,000 กว่าบาทมาขายขาดทุนน่ะ นอกจากตั้งใจจะคดโกง
ครับ
นะฮะอย่าไปหลงเชื่อนะครับทีนี้ผู้สื่อข่าวก็สอบถามกับหญิงคนนี้นางกฎชกรเนี่ยนะฮะ ว่าที่เธอไป เป็นแม่ค้าอยู่ที่แม่สอดเนี่ยตั้งใจหลบหนีหรือเปล่าเธอก็บอกว่าไม่ได้จะหลบหนีแต่ไม่ขอเปิดเผยแล้วกันบอกไม่ได้ว่าไปเป็นแม่ค้าอยู่ที่แม่สอดทำไมแต่ยืนยันว่าไม่ได้หลบหนีแน่นอนเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไว้นะครับแล้วก็หลังจากนี้แน่นอนละว่ากันไปตามขั้นตอนกฎหมายสอบสวนดำเนินคดีต่อไปครับ